สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำอะไรให้กับทุกคนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ก่อนอื่นนะคะนุ่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่สามารถมีลูกค้า Reborn VIP แล้ว1คนตีไข่แตกแล้วเย้ ค่ะแล้วทีนี้ลำดับต่อไปล่ะเราจะดูแลเขายังไงในเมื่ออุดมการณ์ของเรานะคะตั้งเป้าว่าเราต้องดูแลลูกค้าเหมือนราคาระดับเงินแสนจริงไหมดังนั้นนะคะวันนี้นะคะง่ายมากเลยนะคะอันดับแรกนะนุ่นจะมาสอนการจัดเซต Reborn ค่ะในเมื่อเราดูแลเขาระดับเงินแสน Reborn เรามีทานทั้งหมดนี่นะคะ4มื้อด้วยกันใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะว่าจัดเซต Reborn เป็นยังไงนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาเตรียมถุงใส่กันค่ะถุงนะคะขนาดแรกก็คือ6x8 เซนติเมตรนะคะไว้ใส่2อย่างได้เลยก็คือน้ำมันรำข้าวออเรนซ่าและเอสโฟลูซ่านะคะถุงขนาดที่2ขนาด 10x15 เซนติเมตรนะคะไว้ใส่มื้อเช้าและมื้อเย็นค่ะ ถุงขนาดสุดท้ายนะคะ 15x23 เซนติเมตรค่ะไว้ใส่สำหรับมื้อก่อนนอนและรวมถุงทุกมื้อนะคะคราวนี้นะคะเราก็จะมาจัดเซต Reborn basic นะคะมื้อเช้าและมื้อเย็นเนี่ยจะทานเหมือนกันได้แก่ 1 โปรตีนนูทริโปร2ซองนิวเทียม1ซองและน้ำมันรำข้าวออไลซ่า3เม็ดนะคะเราก็ประกอบใส่ถุงเข้าไปเลยค่ะ อย่าลืมแปะสติกเกอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะว่าเป็นมื้อเช้าและมื้อเย็นมื้อถัดไปเป็นเอสโฟโลซ่า2ซองและอย่าลืมแปะสติกเกอร์ว่าเป็นมื้อเที่ยงด้วยนะคะคราวนี้นะคะทุกคนก็จะเหลือมื้อสุดท้ายแล้วก็คือโฟและไอเดียก่อนนอนให้ทุกคนใส่ไปในถุงใบใหญ่ใบสุดท้ายที่รวมประกอบล่างได้เลยค่ะ เราก็นำทั้งหมดนะคะ3มื้อนะคะมาใส่ในถุงเดียวกันแล้วก็แปะสติกเกอร์นะคะให้รู้ด้วย
ค่ะเพื่อเป็นการสะดวกสำหรับลูกค้านะคะที่ลูกค้า VIP ของเราดูแล Reborn เลยแกะออกมาง่ายค่ะ1ถุงตัวนี้เขาสามารถพาไปได้1วันเลยนะคะมาดูกันว่าเขาจะสามารถแยกมื้อได้ถูกขนาดไหนนะคะก็นี่มื้อเช้าค่ะให้เขากินได้เลยนะคะแกะซองมื้อเช้าเราสามารถเช็คความละเอียดเขาได้แล้วก็มื้อเที่ยงนะคะเห็นไหมแล้วก็มื้อเย็นเหมือนกันค่ะแค่มีน้ำฉีกซองชงเข้าปากนะคะสุดท้ายในถุงนี้นะคะก็จะเหลือเป็นมื้อก่อนนอนนะคะนี่นะคะโอเคเห็นไหมเนี่ยค่ะเพื่อความ checklist นะคะของลูกค้าของเราแล้วก็ลูกค้าด้วยว่าเขากินครบทุกมื้อ4มื้อหรือเปล่านะคะเห็นไหมโอเคง่ายขนาดนี้นะคะให้ทุกคนลองทำตามดูนะจ๊ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคน การจัดเซตง่ายไหมสำหรับนุ่นนะคะนุ่นอยากให้ทุกคนนะลองทำดูนะคะ นุ่นว่านะคะมันง่ายมากๆเลย ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนุ่นไม่อยากทุกคนลืมก็คือ ทุกคนต้อง แถมแก้ว shake ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแก้ว shake มีประโยชน์อย่างไร เราจะได้กะปริมาณน้ำในการที่ชงโปรตีนแล้วก็ชงโฟนะคะเนาะให้ลูกค้าด้วยลูกค้าก็จะได้มีแก้ว shake สวยๆนะคะ ไว้ชงโปรตีนพกพาสะดวกง่าย และที่สำคัญคือเมื่อเวลาเขาถ่ายรูปให้เราเนี่ย คนอื่นเป็นการตลาดแบบดึงดูด อุ๊ย กินอะไรถึงสุขภาพดี กินอะไรถึงหุ่นดี เนี่ยค่ะ มันเป็น banner บอกอยู่นะ โอเค สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ ลองทำตามทุกคนนะคะ บ๊ายบาย